ถ้าพูดถึงความสำคัญของฟิสิกส์เนี่ยมันคือวิชาที่เราศึกษาปรากฏการณ์ธรรมชาติตั้งแต่ระดับพื้นฐานอะไรเงี้ยครับถ้าให้พูดเร็วๆเลยก็คือไม่ว่ามองไปทางไหนมันก็จะมีฟิสิกส์หมดอะครับคือผมมาทำงานผมก็ขับรถมาเนาะครับคือมันมันก็มีการเคลื่อนที่แล้วเนาะถูกไหมเวลาเราขับรถอะไรเงี้ยครับเราก็จะต้องมีแบบแซงเขาบ้างแล้วก็ถ้าเกิดสมมติมีคนตัดหน้าเราเราก็ต้องเบรกคราวนี้สังเกตว่าถ้าเกิดเวลาเราเบรกเนี่ยเหมือนกับว่าเราจะแบบตัวมันจะ
Okay.
เผยอไปข้างหน้าอะไรเงี้ยเออตัวเหมือนเหมือนเราจะพุ่งไปด้านหน้ารถอะไรเงี้ยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คืออธิบายด้วยฟิสิกส์เหมือนกันซึ่งตรงนี้แหละครับก็คือสิ่งที่ฟิสิกส์ก็จะพยายามแบบศึกษา ผมอาจารย์ลัญจกรตนุกิจครับอาจารย์ประจำภาควิชาฟิสิกส์ คณะวิทยาศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับอันที่จริงอะครับวิธีการเรียนฟิสิกส์ของเราอะสำหรับผมเองเนาะมันเหมือนกับการเรียนซ้ำไปเรื่อยๆพอเราเรียนฟิสิกส์ม.ปลายอะครับคือทุกอย่างจะใหม่ใหม่มากสำหรับเราเรียนเรื่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆพอเราขึ้นมหาลัยมาปุ๊บอะครับเรากลับมาเรียนเรื่องที่หนึ่งใหม่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใหม่ด้วยภาษาที่ครอบคลุมสถานการณ์อื่นๆได้มากขึ้น ภาควิชาฟิสิกส์ของเราอะครับตอนนี้ก็คือจะมีอยู่สองหลักสูตรหลักสูตรแรกเนี่ยก็คือเรียกว่าฟิสิกส์อุตสาหกรรมอีกหลักสูตรหนึ่งก็จะเรียกว่า
เป็นหลักสูตร สอง ปริญญา ซึ่งมีฟิสิกส์อุตสาหกรรม กับวิศวกรรมระบบ ไอ โอ ที และสารสนเทศ
คำว่าฟิสิกส์อุตสาหกรรมเนี่ยก็เราตีความตรงตัวกับชื่อไปเลยก็ได้ถ้ามองง่ายๆครับก็ตัวภาควิชาของเราอะครับเรามี nature ของภาควิชาเป็นอารมณ์แบบฟิสิกส์ที่เราจะไม่ได้เน้นเพียงแค่ทฤษฎีเพียงอย่างเดียวแต่ว่าเราก็จะเน้นการปฏิบัติการใช้เครื่องมือด้วยจุดนี้เนี่ยเราจะสร้างบัณฑิตที่เขาสามารถไปเซิร์ฟเป้าหมายในเชิงอุตสาหกรรมได้เด็กที่จบไปเขาก็จะมีทักษะในเรื่องของเครื่องมือโน่นนี่นั่นเยอะเพราะว่าตัวหลักสูตรที่เราออกแบบมาเนี่ยมันก็ครอบคลุมวิชาที่เน้นการปฏิบัติเยอะเหมือนกันเรามีวิชาแลบเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆที่เข้ามาเนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจได้เลยว่า skill ที่เกี่ยวข้องกับ อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแนวเชิงอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือได้เต็มสำหรับฟิสิกส์ ไอ โอ ที เนี่ยมันเป็นความร่วมมือระหว่างภาควิชาฟิสิกส์ของเรากับคณะวิศวกรรมสาขาวิศวกรรม ไอ โอ ที ของทางวิศวะเขาอะครับถ้าคนที่เข้ามาเรียนหลักสูตรตรงนี้เนี่ยคือมันจะเหมือนกับว่าเราเรียนสองคณะซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือเราเรียนทั้งคณะวิทย์และคณะวิศวะพอเราจบไปเราก็ได้สองปริญญาเลยจริงๆก็คือเป็นใบหนึ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์บัณฑิตกับวิศวกรรมบัณฑิตเลยอะไรเงี้ยครับภายในสี่ปีด้วยเราก็จะมีการเพิ่มทักษะในด้านวิศวกรรม ไอ โอ ที เข้าไปอย่างเช่นพวก ไอ โอ ที พื้นฐานการเขียนแอปพลิเคชัน Machine Learning พวกของเอ่อ เอ ไอ อะไรพวกนี้ครับซึ่งทางตรงนี้ทางวิศวกรรมเขาจะ cover ให้ <laughs> นักเรียนที่เข้ามาเรียนแล้วจบไปเป็นบัณฑิตเนี่ยนอกจากที่เขาจะมีทักษะ ฟิสิกส์ที่เป็นเชิงปฏิบัติแล้วเนี่ยเขาก็ยังจะได้เรียนเทคโนโลยีที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ความเป็นดิจิทัลตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีบทบาทในสังคมของเรามากขึ้นซึ่งตรงนี้เราก็คาดหวังว่ามันจะมาเสริมตัวบัณฑิตของเราให้สามารถพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆได้ครับผม ผมจะแบ่งเป็นประมาณนี้ว่าถ้าเกิดเราตั้งใจว่าจบไปปุ๊บเราอยากจะไปเข้าสายวิชาการ อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วครับก็คือก็จะไปเป็นพวกนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัยอาอาจจะไปเป็นคุณครูอาจารย์อะไรอย่างนี้ก็มีครับถ้าเกิดเราจะเน้นไปทางภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเราอาจจะไปเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องมือตามภาคอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยครับยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะไปดูพวกเครื่องมือของทางเทคนิคการแพทย์ หรือว่าเครื่องมือพวกอิเล็กทรอนิกส์อันนี้คือตรงอยู่แล้ว เราสามารถไปทำงานในภาครัฐ เราอาจจะไปเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสายสื่อสารก็ได้ เพราะว่าตัวหลักสูตรของเราเนี่ยแน่นอนว่ามันก็มี cover เรื่องของพวกทัศนศาสตร์ก็คือ optics ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็คือเรื่องเชิงแสงอะไรแบบนี้แสงเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราก็ใช้มันในการสื่อสารอย่างเช่นอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตบางบ้านก็อาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า fiber optics อันนี้หมายความว่าเราใช้แสงในการสื่อสาร หรือว่านำข้อมูลอินเทอร์เน็ตเข้าบ้านเรา ผมขอพูดอย่างนี้ก่อนแล้วกันว่า คือด้วยตัวผมเองอะครับ ผมไม่ใช่ศิษย์เก่าของที่นี่เนาะเพราะฉะนั้นตอนที่ผมมาเป็นอาจารย์ของที่นี่อะครับผมอะเห็นเอกลักษณ์ของภาควิชาฟิสิกส์ของที่เนี่ยมันโดดเด่นมาก มันโดดเด่นในแง่ที่ว่าถ้าคุณเข้ามาเรียนฟิสิกส์ที่นี่เนี่ยสิ่งที่คุณมีแนวโน้มที่จะจบแล้วกลายไปเป็นบุคคลคนนั้นอ่ะมันคือนักฟิสิกส์ที่มีทักษะในด้านมือสูงมาก มีทักษะด้านปฏิบัติการ มีทักษะด้านอิเล็กทรอนิกส์แทบจะเหมือนกับวิศวกรอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเป็นช่างอะไรแบบนี้ไปไกลๆอ่ะซึ่งมันเป็น skill ที่เสริมเข้ามาซึ่งดีมาก ถ้าน้องๆอ่ะรู้ตัวว่าตัวเองอ่ะครับชอบฟิสิกส์แล้วชอบแนวปฏิบัติการ ถ้าเกิดชอบแนวนี้ครับก็คือแนะนำเลยว่าอย่าลังเลที่จะเข้ามาที่นี่เลย ตลอดที่ผมพูดมาเนาะผมก็ผมก็ได้แต่พูดเนาะมันเหมือนเป็นการสื่อสารทางเดียวอยู่ ถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะลองดูว่าผมพูดจริงไหมอ่ะก็ลองเข้ามาดูครับ แล้วก็มาเจอกับผมมาคุยกัน แล้วก็มาเจอกับบรรยากาศในภาคครับ ผมก็ยินดีต้อนรับนะครับ <laughs> แล้วพบกันนะครับผม <laughs>